ฟังแล้วอึ้งเลยค่ะ ข้อมูลเด็กไทยกว่า 3 ล้านคนติดพนันออนไลน์เพราะเห็นโฆษณาบ่อย เพราะคนดังชวนเล่น และส่วนใหญ่รู้ว่าการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งที่ผิดแต่เล่นเพราะหารายได้ ปัญหากลุ่มเยาวชนไทยอายุระหว่าง 15-25 ปีติดเกมและพนันออนไลน์กว่า 3 ล้านคน ว่าน่าเป็นห่วงยิ่งนัก เพราะถือเป็นปัญหากัดกินรากฐานของสังคมไทยส่งผลให้คนในวัยทำงาน ซึ่งสาเหตุหลักเกิดจากสภาพแวดล้อมและการเข้าถึงง่าย และการพนันออนไลน์เติบโตเร็วมากทำให้มาตรการและกฎหมายยังตามไม่ทัน จากการลงพื้นที่สำรวจพฤติกรรมของเยาวชนกับการเล่นการพนัน ซึ่งสำรวจพบว่าเยาวชนไทยอายุ 15-25 ปี เล่นพนันออนไลน์เกือบ 3 ล้านคน กว่าครึ่งเล่นทั้งออฟไลน์ออนไลน์ นักเรียนที่เข้าข่ายเป็นนักพนันเสี่ยงมีภาวะซึมเศร้ามากกว่าผู้ที่ไม่มีปัญหาการพนันถึง 3 เท่า โดยจะอ้างว่าสนุกเล่นง่ายได้เงินแน่นอน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่โฆษณาอย่างแน่นอน แต่ก็ยังมีประชาชนจำนวนมากหลงเชื่อหลวมตัวเข้าไปเล่นการพนันออนไลน์ จนมีบางรายหมดเนื้อหมดตัว และเป็นสาเหตุไปก่ออาชญากรรมอย่างอื่น ทั้งอาชญากรรมเกี่ยวกับทรัพย์ ยาเสพติด หรือถึงขนาดฆ่าตัวตายเพราะติดหนี้การพนันออนไลน์ อย่างไรก็ตามผู้ที่หลงเชื่อคำโฆษณาเข้าไปเล่นการพนันออนไลน์ ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย แต่ในทางกฎหมายมีความผิดแน่นอนค่ะ ตามพระราชบัญญัติการพนันพุทธศักราช 2478 มาตรา 12 ก็ต้องฝากไปถึงผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ประชาชนรวมถึงเยาวชนด้วยนะคะ ว่าการเล่นพนันออนไลน์นอกจากจะมีความผิดตามกฎหมายแล้ว การเล่นพนันออนไลน์ไม่มีทางทำให้รวยได้ มีแต่ความโลภและอยากจะเอาคืนจนทำให้ขาดสติ และเป็นบ่อกเกิดของการหมดเนื้อหมดตัว เป็นหนี้ เป็นสาเหตุของการก่ออาชญากรรม หรือแม้กระทั่งการฆ่าตัวตายเพื่อหนีปัญหาค่ะ